วันนี้ผมตื่นเต้นมากๆครับ เพราะอะไรครับ เนื้อวัวของประเทศญี่ปุ่นอร่อยราคาแพงขึ้นชื่อ กินแล้วนุ่มมาก แล้วรู้ครับว่าการเลี้ยงวัวเลี้ยงยังไง เราจะมาสัมภาษณ์เกษตรกรคนนี้ ต้นตออยู่ที่คนนี้ครับ โดยการเขาเลี้ยงลูกวัว แล้วขายลูกวัวให้ไปอยู่ตามเกษตรกรทั่วประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นทั่วประเทศญี่ปุ่นจะได้ลูกวัวไปเลี้ยงเป็นระดับที่ดีๆมากๆไม่พอได้รับรางวัลนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นด้วยรางวัลชนะเลิศเลยเป็นยังไงไปดูให้รู้กัน
นี่ลูกวัวเนี่ยเพิ่งเกิดมา 3 วันนะ น่ารักมากๆเลย แล้วรู้ไหมไม่ใช่ธรรมดา เป็นฟาร์มที่เลี้ยงแล้วส่งลูกวัวเนี่ยประกวดชนะเลิศนายกรัฐมนตรีเลยนะ ชนะเลิศของฟาร์มนี้เลย น่ารักมาก ผมเข้าไปดูใกล้ๆคนนี้จับเลยเนาะかわいい。あー、柔らかい。柔らかい。
นี่คือลูกวัวที่ท่านสามารถปั้นให้ได้รับรางวัลชนะเลิศขนาดรัฐมนตรีเลยนะทำให้เก่งได้นะทำให้สวยงามได้นี่คือเพิ่งเกิดมาไม่นานนี้ครับธรรมดาแล้วจะรับรางวัลที่1เนี่ยในญี่ปุ่นก็ถือว่ายากแล้วนะฮะแต่ท่านจะเป็นคนที่เอาลูกวัวเนี่ยนะฮะมาเลี้ยงแล้วก็ให้มันเติบโตแล้วก็ให้ฟาร์มอื่นทั่วประเทศได้ซื้อไปเลี้ยงต่อครับอันนี้ให้กินแล้วนะให้เราถ่ายรายการแบบนี้ธรรมดาไม่มีโอกาสได้ถ่ายแบบนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย เขาทำยังไงให้วัวตัวใหญ่ตัวโตทำไงให้อร่อยทำไงให้ได้รับรางวัลเป็นเรื่องที่ยากมากๆเขาได้รับรางวัลเราจะไปถ่ายทำตัวท่านครับแล้วรู้ไหมครับว่าเจ้าของเนี่ยครับก่อนหน้านี้เป็น host ที่อยู่ในเมืองนะฮะแต่กลับมาดูแลฟาร์มนี้ได้เนี่ยจากศูนย์เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะแต่มาสืบทอดจากคุณพ่อนะแล้วทำให้ฟาร์มเนี่ยได้รับรางวัลท่านก็บอกอีกครับว่าตัวที่จะดูดีดูสวยนะครับจะต้องเป็นตัวที่นะหลังตรงนะหลังตรงตัวตรงตูดตรงท้องตรงแล้วไม่เลี้ยงให้มันใหญ่เกินไปสำหรับที่จะให้มีลูกนี่ครับหลังวัวเนี่ยที่ได้รับรางวัลเนี่ยคือห้ามแอ่นต้องให้ตรงเป๊ะเลยฮะถึงแม้มีลูกวัวแล้วนะหลังจะต้องตรงเป๊ะแล้วก็ท้องไม่แอ่นแล้วในหนึ่งวัวนะฮะจะมีการคลอดลูกได้ประมาณ10 ครั้งจริงๆอาจจะมากกว่านั้นแต่ไม่ให้ทำมากกว่านั้นครับเขาบอกว่าที่การใส่ใจก็คือคิดว่านะทุกตัวเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานของตัวเองแท้ๆเราเลยต้องสังเกตว่าเขาหิวเมื่อไหร่เขาเหนื่อยเมื่อไหร่เขาป่วยหรือเปล่าเขาเป็นหวัดหรือเปล่าต้องใส่ใจแต่ท่านบอกว่าที่ใส่ใจมากกว่านั้นคือแม่วัวก็เป็นลูกของเขาเช่นกันสำคัญก็คือว่าจะให้ลูกวัวเนี่ยนะฮะอยู่กับแม่แค่3 วันเท่านั้นถ้าหลังจากนั้นวันที่4จะให้ออกมาอยู่กับมนุษย์ครับทำไมให้อยู่กับมนุษย์เพราะว่าเมื่อแม่วัวอยู่กับลูกวัวนานๆก็จะให้นมวัวจะให้สารอาหารเยอะแม่วัวต่อไปเนี่ยจะไม่มีสารอาหารในการที่จะผลิตลูกตัวใหม่ได้แล้วจะให้นมวัวกินยังไงครับคือให้นมวัวที่เป็นนมวัวของแม่ตัวอื่นครับแต่เป็นผงนมนี่ก็คือให้ความสำคัญตรงนี้ครับ
และนี่ก็เป็นวัวนะครับที่ 3 เดือนครับยังน่ารักอยู่เลยตัวเล็กๆอยู่ครับแต่ก็นะฮะน้ำหนักหลายโลแล้วนะฮะอาหารที่ให้นะครับเป็นอาหารที่นะครับต้องมีการคำนวณเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับอะไรที่ทำให้มีโปรตีนสูง และพยายามที่จะเริ่มหย่านมและวัวที่นี่นะครับเป็นวัวที่น่ารักมากๆมีความสนใจแล้วก็อยากจะเข้ามาหาเราเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาใส่ใจโดยการนะให้มันเชื่องโดยการจับกับมันคุยกับมันแล้วก็พยายามสังเกตแล้วก็บอกว่าเตียงนอนก็เป็นเตียงพิเศษด้วยนะครับซึ่งเป็นเตียงที่วัวเนี่ยอยู่แล้วมีความสุขแล้วก็อยู่สบายแล้วต้องคอยสังเกตว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรร้อนหรือยังไงหนาวหรือยังไงคอยดูครับนี่ก็พอเริ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็จะตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่เรื่อยๆครับ และนี่ก็คือนะครับเตรียมตัวที่จะเป็นแม่พันธุ์นะครับยังไม่เคยคลอดลูกมาก่อนนะครับเขาบอกว่าวัวเนี่ยนะอย่าให้มันหนักเกินนะครับถ้าหนักเกินนะครับมันจะเลี้ยงลูกได้ไม่ดีนะครับธรรมดาแล้วถ้าเป็นวัวที่ตัวโตสุดๆนะก็จะตัวเมียเนี่ยประมาณ850โลส่วนตัวผู้นะครับจะหนักประมาณ 1,000 โลแต่นี่ครับจะให้เลี้ยงไว้อยู่ในน้ำหนักประมาณ500โลก็ต้องมีการควบคุมน้ำหนักหรือควบคุมอะไรต่างๆนะครับและนี่ก็คือกลุ่มคุณแม่นะฮะคุณแม่ทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็กินอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะพอกินอิ่มแล้วก็อยากจะพักผ่อนวันหนึ่งจะได้กินอาหารวันละ7กิโลครับหญ้าที่จะให้ก็เป็นหญ้าพิเศษนะบอกว่าจะให้2ชนิดก็คือหญ้าที่มีเส้นใยน้อยกับหญ้าที่มีเส้นใยเยอะๆครับทำไมครับเพื่อวัวจะได้กินเคี้ยวเอื้องได้นะครับ